สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศุภวรรณ โสระธิวานะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับโจทย์จำนวนเชิงซ้อนค่ะ โจทย์ก็คือ จงหาค่า x และ y จาก z1 เท่ากับ 2x บวก 4i z2 เท่ากับลบ6ลบ yi เมื่อ z1 เท่ากับ z2 ก็เอาลงมาเท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น a b c d ค่ะ เพราะว่ามี4พจน์ จากนั้นก็ a เท่ากับ c นะคะ ก็จะได้เป็น 2x เท่ากับลบ6ก็ย้าย 2 มานะคะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ6ส่วน 2 หารกันออกมา x ก็จะได้เท่ากับลบ3เองค่ะ ต่อมาก็เป็น b เท่ากับ d นะคะ ก็จะเท่ากับ 4 เท่ากับลบ y อันนี้ก็คือ y มันติดลบนะคะ เราก็จะทำให้มันไม่ติดลบด้วยการคูณลบ1เข้าไปค่ะ ก็จะเหลือเป็น y เท่ากับลบ4นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ x เราเท่ากับลบ3 y เราเท่ากับลบ4ค่ะ ขอบคุณค่ะ